สวัสดีค่ะ พบกับช่อง WiWi Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเกร็ดสาระดีๆ มานำเสนออีกแล้ว ใครบ้างคะที่ชอบกินอินทผลัมสด เมื่อก่อนนะคะแอดก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้ชอบกินอินทผลัมเลย เพราะซื้อมาทีไรนะคะ ลองกินแล้วเราก็จะได้กินแต่อินทผลัมฝาดตลอด ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สีแดงหรือพันธุ์สีเหลือง และแอดก็เพิ่งไปรู้มานะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าเนี่ยเขาบอกมาว่า การกินอินทผลัมสดนะคะ ยังไงไม่ให้ฝาดเนี่ยมันมีวิธี ก็คือการกัดค่ะ การกัดลูกอินทผลัม เราต้องกัดในแนวนอนนะคะ ถ้ากัดในแนวนอน เราจะได้อินทผลัมที่หวานฉ่ำกรอบ แต่ถ้าเรากัดแนวตรง ก็คือกัดตรงหัวนะคะ ตรงนี้แหละมันจะเป็นการกินที่ฝาด ซึ่งแอดก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยค่ะ ถ้าเรากัดในแนวนอนเนี่ยมันจะไม่ฝาดเลย นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับที่มาแนะนำกันนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระดีๆ สวัสดีค่ะ